ศาลรับฟ้องณฐพร ลูกชาย สมคบฟอกเงินสหกรณ์คลองจั่นรอลุ้นประกัน ศาลอาญารับฟ้องนายณฐพร โตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและนายรัฐสิทธิ์โตประยูรบุตรชายในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินจากคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นมูลค่ากว่า249ล้านบาท คดีนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของนายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานกรรมการสหกรณ์คลองจั่นที่ร่วมกับพวกฉ้อโกงประชาชนและฟอกเงินจากการกู้ยืมเงินที่ไม่ใช่การกู้ยืมจริงรวมเป็นเงินกว่า 11,858,440,000 บาท นายณฐพรและบุตรชายถูกกล่าวหาว่าสมคบกันฟอกเงินโดยการรับโอนเงินจำนวน 249,784,489 บาทซึ่งได้มาจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนของนายสุภชัยและพวก การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 และพ.ศ. 2558 รวมถึงประมวลกฎหมายอาญา ทั้งนายณฐพรและนายรัฐสิทธิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและได้ยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากจากการกระทำผิดของสหกรณ์คลองจั่นและมีการอายัดที่ดินจำนวน36แปลงที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เพื่อนำมาคืนสหกรณ์และเยียวยาผู้เสียหายข่าวนี้ยังเกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆที่นายณฐพร โตประยูรเป็นผู้ร้องเรียนเช่นการร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบการกระทำของกกต.และพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นข่าวที่แยกต่างหากและไม่ได้รับการตัดสินในขณะนี้